안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Red Velvet กันนะครับในตอนนี้ Red Velvet เนี่ยได้มีการปล่อยคอนเซปต์ใหม่ออกมาแล้วนะครับชื่อคอนเซปต์เนี่ยก็มีชื่อว่า Rave Power นะครับเป็นพลังของ Rave นั่นเองจากรูปที่ปล่อยออกมาในครั้งแรกนี่นะครับก็จะเป็นของจอยแล้วก็เยรินะครับมักเน่ไลดูแล้วเนี่ยก็เห็นพลังของ Rave Power จริงๆเลยนะครับชมพูพิงค์ชมพูใจมากๆในรูปแรกเนี่ยก็จะเป็นจอยนะครับที่มากับพลังแห่งความซิ่งนะครับมีตัวการ์ตูนแอนิเมชันอนิเมะใจด้านหลังสีชมพูสดๆเลยกำลังแข่งรถแล้วก็ทำการต่อสู้กันอยู่โดยมีรถของจอยเนี่ยนำขบวนมาอยู่นะครับจอยเนี่ยอาจจะเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้หรือว่าอีกหนึ่งอย่างเนี่ยอาจจะเป็นพลังของจอยนั่นก็คือความรวดเร็วนั่นเองแต่ใดๆก็คือพักซูยองเนี่ยไม่อ่อนโยนเลยนะครับสวยเซ็กซี่บาดใจเหล่าลัฟวี่มากๆโดยเฉพาะใครที่เป็นเมนจอยเนี่ยบอกเลยนะครับว่าโดนตกเต็มๆตกซ้ำแล้วซ้ำเล่าแน่นอนเราดูรูปจอยเนี่ยยังอดใจไม่ไหวเลยนะครับคนอะไรจะสวยปังขนาดนี้พักซูยอง Miss Korea of Red Velvet เมื่อจอยเนี่ยแข่งรถไปแล้วนะครับยังมีมักเน่น้อยของวงอีกหนึ่งคนนั่นก็คือเยรินั่นเองเยริเนี่ยก็ขับรถเข้ามาที่ปั๊มเติมน้ำมันนะครับแวะเติมน้ำมันแต่ว่าพลังของเยริในรูปนี้เนี่ยก็จะเป็นการถือเหมือนหัวจ่ายน้ำมันนะครับแต่ว่าอาจจะมีการเปรียบเทียบว่าเยริเนี่ยเป็นคนที่มีพลังในการยิงนั่นเองก็คือยิงหัวใจลัฟวี่แบบปิ้ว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 ตกหลุมรักกันไปรัวๆเลยเยริเนี่ยก็แซบไม่เบานะครับไม่แพ้จอยเลยเหล่ามักเน่ไลเนี่ยเข้ามาทางแซบเกินต้านแซบเกินหน้าเหล่าออนนี่ไลไปแล้วนะครับเยริก็คือสวยปังทุกรูปเลยโดยเฉพาะรูปสุดท้ายที่ยืนคู่กันกับตัวถังน้ำมันหรือว่าตู้น้ำมันนะครับรูปนี้เนี่ยนอกจากจะสวยแล้วยังมีความหลอนแบบ dark dark ด้วยแต่ว่ารูปทั้งสองคนที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็ให้ feel like กับกวางยาเหมือนกันนะครับ compose เอยเล็บเอยการแต่งตัวใดๆเอยเนี่ยก็มีความเป็นสาวกวางยาเหมือนกันหรือว่าครั้งนี้ Red Velvet ของเราเนี่ยกำลังเริ่มเดินทางเข้าสู่กวางยาเรื่อยๆแล้วแต่ว่าอาจจะเป็นอีก phase หนึ่งอีก multiverse หนึ่งนะครับในโลกเวทมนต์แห่งกวางยานั่นเอง Rave Power ของจอยแล้วก็เยรินะครับก็คือสวยปังงานสร้างมากๆทั้งหุ่นทั้งรูปคอนเซปต์เอยอะไรเอยก็คือสวยมากๆนี่คือ Queen of Concept จริงๆนะครับนอกจากคอนเซปต์ของอัลบั้มหลักจะไม่ซ้ำแล้วเนี่ยคอนเซปต์ photo ในอัลบั้มตัวเองเนี่ยก็ไม่ซ้ำเช่นเดียวกันปังมากๆทั้งคอนเซปต์แรกแล้วก็คอนเซปต์นี้เลยมารอดูกันดีกว่านะครับว่า Rave Power ของ member ทั้ง 3 คนที่เหลือไม่ว่าจะเป็น Wendy ไอรีนแล้วก็ซึลกินั้นจะออกมาเป็นรูปแบบไหนรอติดตามกันได้เลยสำหรับคอนเซปต์นี้นะครับใครชื่นชอบยังไงกันบ้างหรือว่าคิดวิเคราะห์อะไรได้เนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อ๋อยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่สังเกตเห็นนั่นก็คือเครื่องประดับนั่นเองเป็นเครื่องประดับประจำตัวของ Red Velvet นะครับของจอยเนี่ยจะเป็นกำไลที่ใส่ไว้ตรงแขนนะครับเหมือนเป็นกำไลข้อแขน สัญลักษณ์เนี่ยจะเป็นตัว R นะครับน่าจะหมายถึง Red Velvet นั่นเอง แต่ของเยรี่นะครับจะเป็นสร้อยคออารมณ์เหมือนประมาณเป็น choker นะครับก็จะมีจี้เนี่ยเป็นตัว R เช่นเดียวกันตัวแบบเดียวกันกับของจอยเลย ต้องมารอดูกันนะครับว่า member ที่เหลืออีก 3 คนนั้นจะเป็นเครื่องประดับแบบไหนเพราะว่า Red Velvet เนี่ยเขาก็จะมีคอนเซปต์อะไรที่เป็นของประจำตัวของแต่ละคนอยู่เสมอเลย ไม่ว่าจะเป็นสีประจำตัว สัตว์ประจำตัว อย่างของ Queendom เนี่ยก็มีพลังประจำตัวนะครับของดำดำเองเนี่ยก็มีกำไลข้อมือที่เป็นสีสีที่ใช้เป็นเครื่องตัดเค้กอะไรของ Red Velvet เนี่ยก็มีเป็นของประจำตัวเหมือนกัน Russian Roulette เนี่ยก็จะเป็นต่างหูประจำตัวของแต่ละคนที่แยกเป็นลักษณะเป็น roll เป็น wave ซิกแซกอะไรแล้วก็เป็นสีประจำตัวแตกต่างกันไปนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องประดับประจำตัวนั่นเอง มารอดูกันดีกว่าว่าของออนนี่ไลน์อีก 3 คนที่เหลือจะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องไปละจริงๆนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง